และแล้วราชบุตรขวัญชัยขวัญเมืองก็เดินทาง เข้าสู่เมืองหลวง ขอเดชะพระเจ้าพระองค์ท่าน บัดนี้ผมฉันได้เจอคนดีมีบุญญาธิการแล้วพระเจ้าข้าพระองค์
สองคนนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วพระเจ้าข้าพระองค์ท่าน
บุรุษแปลกหน้าสองคนนี้เจ้ามีนามใดกันเล่า
ขอพระองค์ทรงพระเจริญกระหม่อม นามว่าขวัญชัย
ขวัญชัย
เป็นราชบุตรแห่งแผ่นดินประจันตคามพระยาค่ะ
กระหม่อมฉันเองมีนามว่าขวัญเมือง เป็นราชบุตรแห่งแผ่นดินไซบุรีพระเจ้าค่ะ
ขวัญชัยกับขวัญเมือง เจ้าทั้งสองคนคงจะทราบข่าวแล้วสินะว่า หากแม้คนใดคนหนึ่งรักษาอาการป่วยของราชธิดาเพชรราของข้านั้นได้หายได้ข้าจะมอบเมืองให้กึ่งครึ่งพระนคร
กระหม่อม
พร้อมราชธิดาเป็นคู่แต่งงาน
กระหม่อมพอจะทราบดีแล้วพระยาค่ะ
โอ้
แต่ก่อนที่จะรักษา
เสด็จแม่
ตายแล้ว
หญิงของแม่
รักษาใครพระเจ้าค่ะพระองค์
ท่านจะได้ ตัว ร้องพระยอมรับจาก
ระวังนะเพคะอดทนหน่อยนะลูกนะปวดจังเลย
ไม่รู้ว่าคนรักษาเนี่ย จะสะสวยแค่ไหน
โอ้
ลูกเพชรราลูกเป็นยังไงบ้างลูก
จะสมกับที่เรามาหรือเปล่า
เสด็จพ่อ
ถ้าไม่สวยนี่เพื่อนรักษาไปเลยนะ
อาการฉันเป็นไงบ้าง
ผมฉันจะทนไม่ไหวแล้วเพคะ
ให้ที่อยู่ที่ตลอด
ปวดจนใจจะขาดอยู่แล้วเพคะเสด็จพ่อ
ราชบุตรขวัญชัย
โอ้
บุคคลที่นั่งเคียงข้างกับเจ้า นามว่าราชธิดาเพชรรา ส่วนทางด้านโน้น นั่นคือพระมเหสีของเรา นามว่าเลิศวิไล
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระยาค่ะ
จะช้าอยู่ใหญ่แล้ว เร่งรีบรักษาพระอาการของพระธิดาของเราเถิด
เพชรรา ท่านหมอยังอยู่ทางโน้นทั้งสองท่านเลย มองหน่อยนะลูกนะเขาจะมารักษาลูกนะจ๊ะ
ผมฉันปวดจะแย่แล้วเพคะเสด็จแม่
ไหนอะ
ทำใจดีก่อนลูก
ใจ
หน้าสักทีเพื่อน
แต่ลูกกำลังจะพบหมอ
ดูรู้สึกว่าไม่ใช่จะหมอนะ
ก็ได้เพคะ ไหนเลยเพคะพ่อหมอ
กระหม่อมขวัญชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญพระยาค่ะ
โอ้ย
ลูกหายแล้วหรือไงฮะลูก
เปล่าเพคะเสด็จพ่อ
เออ
ยังปวดอยู่เลยเพคะ
ได้ยินเสียง
อ้าวแม่นึกว่าหายซะแล้วไม่ได้ยินเสียงลูกร้องโอดครวญเลยนี่จ๊ะ
นั่นน่ะสิ
เออยังเลยเพคะ
เอาเป็นว่า พ่อหมอทั้งสองคนจะมารักษาลูกเพชรราของเราใช่ไหม
ขอเดชะ ไอ้เรื่องการรักษากระหม่อมขอปรึกษากับเพื่อนก่อนว่าใครจะเป็นคนรักษาก่อน
ตามใจ
เออ
ไม่ใช่เพื่อน
เราเห็นเพื่อนยืนเมื่อกี้นี้แล้วว่า
เราสงสัยกันสิ
ทำไม
สงสัยว่าคนไหนเป็นคนป่วยกันแน่ ดูคนริมที่บวมเชียว
ว้าย ปากดีอ่ะ
องค์นั้นมเหสี
โอ้ไม่เหสีเหรอ
อืม
ถูกชะตาหมอซะแล้ว
ลองดูซิว่าเพื่อนกับเราใครจะเป็นคนรักษาก่อน
เอางี้แล้วกัน เราให้เกียรติเพื่อนเป็นคนรักษาก่อนเลยเพราะยังไงก็แล้วแต่ เราเนี่ยต้องเป็นคนรักษาหายอยู่แล้ว
ได้เพราะท่านเป็นคนเก่งเรื่องการแพทย์อยู่แล้ว
จะพร้อมหรือยัง
ถ้างั้นกระหม่อม ขวัญชัยจะขอเป็นคนรักษาก่อนแต่ว่าการรักษากระหม่อมนั้น จะต้องกั้นม่านถึงเจ็ดชั้น และต้องอยู่กับองค์หญิงเพชราเพียงสองต่อสองเท่านั้นเพียง
สองต่อสอง
ต้องอยู่กับลูกเราสองต่อสอง
เจ้าพี่ไม่ได้นะเพคะ
นั่นน่ะสิ
ลูกหญิงของเราไม่เคยอยู่กับใครสองต่อสองและอีกอย่างหนึ่งพ่อหมอก็เป็นผู้ชายหล่อซะด้วยสิไว้ใจได้ไง
เป็นห่วงแย่เลยไม่เคยปล่อยลูกให้อยู่กับใครสองต่อสอง
โอ้ไม่ได้หรอกจ้ะพ่อหมอ
ขอเดชะ มันเป็นการรักษาเป็นเคสของกระหม่อมถ้าพระองค์ท่านไม่อนุญาต กระหม่อมก็ไม่รับรองชีวิตขององค์หญิงเพชรานะพะยะค่ะ
ตายแล้วเสด็จแม่
ผมฉันว่า ให้รักษาเถอะไหมคะมันคงไม่มีอันตรายหรอกเราก็รออยู่ข้างนอก
ยอมยอมเขาไปก่อนเถอะไหมคะ
ตามนั้นก็ได้นะเลิศวิไล
ถ้าลูกหญิงยอมไม่กลัวพ่อหมอเขาก็ไม่เป็นไรลูกการรักษาจะได้หายไวๆนะลูกนะ
ไปคะเสด็จแม่
ถ้าอย่างนั้นแม่กับพ่อน่ะจะอยู่ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ร้องเรียกแม่ได้เลยนะลูก
ได้ไปคะเสด็จแม่
เชิญทั้งสองพระองค์
ไปจ้ะพี่
อย่าลืมนะ
รอข้างนอกก่อนพะยะค่ะ
ไม่ชอบมาพากลตะโกนเรียกพ่อกับแม่เลยพ่อแม่ก็เข้ามา
ไปคะเสด็จพ่อ
ไปเพคะ
เขายอมรับมันเลย
โอ้ย
ท่านก็ต้องไปด้วย ออกไปข้างนอกก่อน
เราด้วยเหรอ
ใช่ ดูสีหน้าสีตาไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
พอหลังที่รับขอบคุณเจ้าของรางวัลมอบให้ด้วย